ป๊าด เห็ดระโงกพี่น้อง แม่ เจ้าลงใหม่ๆ เลยนี่ งาม รอบนี้ก็ดอกพี่น้อง ถุงละ 200 จ้านะ ตลาดลาวเด้อจ้า ตลาดลาวคลองเตยค่ะ แซ่บพี่น้องเนาะ น้อย งาม อะไร หอย อ่อมแซ่บ
แบ่งผสม 20 บาทเรียบร้อยแล้ว
ของดีหาจ้ะ
อันนี้กำจักบาทนี่ 10 บาท
ยังไงดี โอ้ย เดี๋ยวพี่ลองโทรแกหาแกก่อนนะ แป๊บนึง บอกแขกรอแป๊บนึงนะ
งามค่ะ ผักอันนี้ ผักลืมผัวมัดจักบาท 10 บาทบ่ เอาสองมัด
เดี๋ยวพี่โทรหาแกก่อน แกไม่รู้ว่าแกเอาโทรศัพท์ไปเปล่า
ตำป่นเนาะ แซ่บ